โทษครับโทษครับไม่ได้ตั้งใจนะ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับพี่ชายครับอันนี้แกมีมี story อยู่เหรอครับเนี่ย
เปล่าครับสภาให้มาทดสอบ
เฮ้ยตัวกูบากโอ้
รถสี่ขึ้นรถรถสี่ขึ้นรถ
เราเจอแลนฟ้านะไอ้แลนน้ำเงินนะ
ไอเปอร์
ป่วยเฮียมึงทำจริงไหมเนี่ย
พี่ซัมเมอร์พี่พี่ต๊อดซัมเมอร์พี่อยู่นี่พี่ต๊อด
ต๊อดสวัสดีเป็นไงบ้างสบายดีไหม
สายฟ้าสวัสดีจ้าสุดอยู่ไหนอะ
ทำไมเสียงเหมือนยังไม่ตื่นเลยอะ
สุดไม่มาหรอ
งอมงอมครับ
สวัสดีครับคุณซัมเมอร์
เป็นเป็นไรงอมเป็นไรงอม
จะกลับมาเสียไม่ได้หรอครับ
เป็นหัว
เป็นไรงอมอ่ะ
กอดเลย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 
รอดูวันที่แก๊งเติบโตนะครับเป็นกำลังใจให้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมข้างหน้าคือความฝันข้างหลังคือชบาแก้ว
ชบาแก้วพ่อ
เป็นอะไรอ่ะอุ้ยต้องไปก่อนแล้วอ่ะเดี๋ยวสมีจะมีเรื่องอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ไปเจอกัน
เร็ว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 
ต๊อกไปเลยพี่
ไอเจี๊ยบอยู่ไหน
รถไม่เจอ
ไอ้เหี้ย
ใช้นะอย่าใช้นะสีเนี่ยไอ้
ไงนี่ดี
รถลีรถลีว่างห่างห่างรถลีว่าง
พี่สิริไงรถพี่สิริอ่ะ
รถพี่ว่างนี่รถพี่ว่างรถพี่ว่างสีชมพูสีชมพูสีแปดชมพู
คิดถึงงั้นดีคิดถึงอะไรครับ ก็มีบ้างครับมีบ้างครับก็คิด คิดถึงเพื่อนเก่าอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมรู้สึกวุ่นวายจังวะเมือง
รู้ว่าเป็นคนเมามันไม่ดีแต่เป็นคนดีเธอก็ไม่เอา
เย็ดแม่เสียอาทิตย์มาอีกแล้ว มีกี่คนเนี่ยไหวใช่ไหม
โอ้พี่
มันไม่น่ามากันพี่
มันจะมาหรือเปล่าดีกว่า
มาหรือเปล่า
มา
มันมา
กูถามว่ามึงจะหนีไหม
อะไรเด็ก เอ้ยใครเครียดกันดีกว่าแป๊บนึงขับไปใครเครียดใกล้ๆไปปะ
ไอ้เหี้ยทำไมอาหารรถไวจังวะ
นี่จะไปใครเครียดป่ะไปดิ
พี่รถบัสพี่ต๊อดไม่เห็นรถ
ไหน
เฮ้ยเขาไปขึ้นรถไอพี่ไม่เห็นรถรถล่องหน
เอ้ยยิงกูดิยิงกูดิมาอุ้มกูดิกูลงรถไม่ได้กูลงรถไม่ได้
รถบัส
เฮ้ยกูลงรถไม่ได้
เอา
ยิงกูไหมเนี่ย
พี่ไหนพี่อยู่ไหนผม
ได้ยินเสียงหวอเนี่ย
แน่แน่อยู่ข้างๆเนี่ย
ชิบหายแล้วแล้วลงไงอะทีเนี้ย
อ่ะเสียละเอาออกวอดิ
อ๋อไปขึ้นรถหน่วยงานทำไม ที่ไหนอะ
สวย
โคตรปั่น
หายยัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอเบลหายไปไหนไอเบลไม่เห็นมันเลยมันเข้าปะฮะพายุ
ไอ้นะฟ้าเมื่อกี้ฟ้าพูดว่าอะไรนะ
ไอเบลอะไอเบลมันหายไปไหนมันอะไอเบลอะ
ไอเบลอยู่แหละ
ตนพ่อมึงอะ อีเก๊กเดี๋ยวกูไหม เย็ดแม่กระทืบแม่ง ครับ
ครับว่าไง
รถรถมันบักหรือเปล่าไม่ได้ปิด ได้ยินเสียงไซเรนเองอะ รถคุณหมอครับ ยินไม่ยินเสียงไซเรนเองอะครับ ลองดูให้หน่อย หมอเห็นรถไหม
มึงทำให้คนดูดีใจได้ไหมซื้อเรื่องอาทีหน่อยถ้ามันมาเอ็ดร็อบโก้เรียกมันมาคุยเรื่องปล้นลวก
ผมไม่เห็น ก็เลยตั้งไว้
ครับ จะทำให้คนดูได้ไหม มันมันมันซื้อ story ได้เหรอครับคนดู พวกมึงก็รับหลังกูทุกตัวกูเห็นนะพวกมึงทำอะไรกันอยู่อะนอนอะนะว่าพวกมึงทำอะไรกันอยู่อะ มีวิชาพรางตัวแล้วยังไงอะ กีตากูรู้นะพวกมึงอยู่ตรงไหนกันบ้างอะ
ใคร ใครเอานกมา เอ้ยตุ๊กแกหมอตุ๊กแก หมอไม่นก หมอ ตุ๊กแก
เฮ้ยตัวอะไรกันเนี่ย หมอหนูใหญ่แล้ว
โชคดีครับ
ไหนตุ๊กแกอะ ไหนนกอะ
ไหนนก
อ่าแล้วครับหมอ
โชคดีครับ
หายแล้วครับเตียงข้างหน้า
จะไปช่วยจะไปช่วย
เฮ้ย ตัวอะไรร้องอ่ะ
ตัวเหี้ยไงครับ
สวัสดีครับนี่ทำอะไรกันครับนี่พายุ
อ๋อสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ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 หมูปิ้ง
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุง
ไปเยี่ยมดูไว้ดูไว้อยู่ไหนอ่ะดูดูไว้ ฮัลโหลครับเมื่อเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหมอ่ะเหมือนมีนก เสียงนกเสียงอะไรอ่ะ
ใช่
ฮัลโหลได้ยินเสียงนกเสียงตุ๊กแก
ได้ยิน
ได้ยินที่ไหนอะครับ
ข้างในโรงพยาบาล
ตอมโรงพยาบาลมันมีนกมีตุ๊กแกด้วยเหรอ
ไม่รู้หาไม่เจอ
ได้ยินว่ายังไงบ้างอ่ะ
จูกูจูกูตุ๊กแกตุ๊กแก มีแมวแมวด้วย
ใช่เหรอ มันอยู่ตรงไหนอ่ะคุณพาผมไปดูหน่อยได้ไหม
หนูไม่รู้
มันเป็นเสียงยังไงนะ
จุกรู
ไหน
แล้วก็อัพแอร์มาไม่อยู่แล้ว
คนหนึ่งอ่าหรือเปล่า
ไม่รู้เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน
แหลมแหลม
ที่
ไปกี่โมงอ่ะสี่ทุ่มอ่ะ
เนี่ยไกล
เออไปดูล่ะไปดู
ไม่หรือเราจะไปเล่นของตัวเองอ่ะ
เออไปเล่นปะไม่ไหวละ
เล่นเหรอ
เล่นได้
ไหนอะเอ้ยอีเหรอ
ที่หาดูอยู่เนี่ย ไหนอะ เห็นปะ
เมื่อกี้มีจุกกู้หนึ่ง
เบอร์มันอยู่ไหนเบอร์มัน
เขาขอให้ช่วยพี่
ฮะ
พี่ตอนเขาขอให้ช่วยพี่
พี่ตอนเขาขอให้ช่วยพี่
ช่วยอะไรอ่ะ
ไปกัน
เขาเขาบอกว่าเขาให้ช่วย
หายวะปะ
ช่วยอะไรอ่ะ
นี่ไง
ช่วยอะไรเนม
เมื่อกี้เขาบอกช่วยช่วยช่วยหนูหน่อยขายเขาว่า
เจอไหมอ่ะตุ๊กแกสรุป
ไม่เจอ
เดี๋ยวครับโอเค
โดนกินไปแล้ว
เด็กน้อยแต่เดียงสาเนี่ย
ครับหมอครับ ลุกเลยครับ
ลุกลุกเลยครับหมอ ไอเธอ
นี่ฮัลโหลนาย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 ได้ยินเสียง
ครับครับ
ได้ยินเสียงอะไรปะ
จุกกูจุกกูใช่ไหม
เออ
ได้ยินได้ยินครับ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าน่าน่าจะหน้าบนเพดานอะไรเงี้ยครับ
ว่านายกแน่นอนเลยก็ได้ยินอ่ะ
โอเคครับโอเคครับ
มันมันมีเสียงจุกกู้กับไอ้นั่นอ่ะอะไรนะ เสียงจุกกู้กับอะไรวะอีกอันหนึ่งอ่ะ
มันตุ๊กแกอ่ะตุ๊กแกอ่ะ
โอเคครับโอเคครับวิไวร้ายวิกลัวแล้วไม่เอา
พี่อยากเล่นครับอยากเล่นอยากเล่น เอาหน้าตาหน้าตาผมมันหล่อเกินไปดิ
ไวร้าย
เลยต้องใส่เลยเลยต้องใส่หน้ากากวอล์กปิดครับ
ไม่เอาไม่ได้ไม่ออกวงออกปล้นใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ออกบอลครับ
เดี๋ยวฟังดีกว่าหน้ากากไปเลย
โคตรแก่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แล้ว
อันอันนี้ฟักทองเน่ายังเนี่ย
ที่นี่ปากดีอย่างวะมันอยู่แก๊งอะไรวะเนี่ย
เออครับพี่อันนี้หน้ากากพี่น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 ี่คือฟักฟักฟักทองแบบสดๆเลยเหรอ ว่าว่าไงพี่ว่าไง
มันอยู่แก๊งอะไรวะ
ห้าสิบครับต่อสัปดาห์
ไม่มีวอล
แล้วก็ไปกระท่อมสามสิบ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ครับ ครับ ครับใช่